หนังยำ แล้วก็เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย มันทอด มันทอด เคี้ยวยากมากเลย ชิมเฟรนช์ฟรายก่อน นี่มันทอด ไม่ใช่ หนังควายทอด ก็สับเป็นชิ้นๆ ก็ อันนี้ก็เอาหวายมา หวายมาเอาไปย่าง แล้วก็แกะเอาไอ้ตัวอ่อนมันน่ะ ก็มาสับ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  แล้วก็ตำตำใส่ น่าจะใส่ผักชีลาว เอาหอมแดงย่าง ใส่พริก แล้วก็ผงชูรส เกลือ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำพริกสไตล์หลวงพระบางนะฮะ ต้องจิ้มกับหมูทอด จิ้มกับหมูทอดนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ให้แมวมาร้องเนี้ย ไม่ไปไหนเลย อ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง มันมาสองตัวครับ ยิ่งให้ยิ่งมา ตัวหนึ่งมา